โอ้โหขี้แอ๊กอะอยากจะ
ต้องขิงหน่อยต้องขิงหน่อย
เขาให้ผมพูด
ครับ
พี่บิ๊กก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัว
มันเรื่องจริงมันแก้ตัวไม่ได้
จะให้ใจแก้ตัวอะไร มันเล่าขนาดนี้พี่ไม่ชอบคนนี้แบบมันรังแกพี่
ผมก็เก็บไม่ต้องอะไรมากผมเก็บทันที สวัสดีครับผมอั๋น อัครพรรฒครับ
ผมบิ๊กกฤษฎาครับผม
วันนี้เราสองคนนะครับจะมา checklist ความสนิทกันนะครับมาดูกันสิครับว่าพวกเราเนี่ยจะสนิทและฮาแค่ไหนฝากติดตามชมเลยครับ น่าจะตั้งแต่เข้าช่องเจ็ดเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเราเราเตะบอลด้วยกันอยู่ทีมเดียวกันแต่เพิ่งมาเล่นละครด้วยกันเนี่ย
ใช่ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับแล้วก็เล่นทีเดียวสามเรื่องรวดครับ
ฟ้ามีตะวันก่อน
เจอกันเรื่องแรกฟ้ามีตะวันแล้วก็มากู้ภัยอาสารักครับ
กู้ภัยอาสารักแล้วก็มา
แล้วก็มาทานตะวันสีเพลิงครับผม
ครับ
สนิทกันก่อนหน้านั้นแหละครับ
ครับผม
เพราะว่าเราเตะบอลอยู่ทีมเดียวกัน
ใช่อั๋นเป็นกองหน้าครับ
พี่บิ๊กอะกองเกินกองเกิน แล้วก็เล่นด้วยกันเนี่ยแหละครับก็คืออยู่ทีมเดียวกันก็จะมีพี่ออฟพี่บูมพี่เติ้ลพี่บิ๊กที่เป็นพี่ๆช่องเจ็ดอยู่ด้วยแล้วครับ
ครับ ใช่ครับทุกคนมีฝีมือเตะฟุตบอลดีหมดครับ
ครับยกเว้นพี่บิ๊กครับ
ยกเว้นในอั๋นครับ
ดีๆนะ
อั๋นเหรอ ไร้สาระครับ ถ้าเกิดแบบพอสนิทเนี่ยเขาก็จะพูดจ้อไปเรื่อยไปเรื่อยของเขานะทั้งวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับกวนไปเรื่อยเขากวนไปหมดอะครับกวนตั้งแต่ผู้กำกับยันทีมงานตากล้องช่างไฟแต่ก็ดีครับเพลินๆดีเป็นสีสันให้กองเวลาเราเครียดๆเราก็ดูเขาแล้วก็เครียดกว่าเดิม
เออ
มาที่อั๋นบ้างนิยาม
ครับ ขี้แอคมาก
ไอ้เหลือเชื่อไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้
ตอนนี้เขากำลังเอ่ออะไรนะเซิร์ฟอะไรนะเซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ต
แล้วด้วยความที่ว่าเราอ่ะเราอยากเล่นไงแต่เราไม่มีให้เล่นเราก็เราก็หมั่นไส้เขาเวลาเขาลง story ลง ไอ จี ลง Facebook เงี้ยแล้วเขาเล่นอ่านก็แบบหูยขี้แอคอ่ะแบบ
เขาเขาแช่งผมทุกคลิปเลยนะ
ขอให้ล้มขอให้หัวแตกทีดีอะไรแบบนี้
ล้มทีนี้หัวแตกทีนี้
อืมนั่นแหละ
ต้องขิงหน่อยต้องขิงหน่อย
เขาให้ผมพูด
ครับ
คือมันก็เป็นเออขี้แอคจังขี้แอคมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความจริงไม่มีอะไรหรอกพี่เขาดีดีอ่านิสัยดีครับ
อืม
ถ่ายละครคลองสิบหกครับ บ้านพี่บิ๊กอยู่คลองอะไร
ของห้า
คลองห้าไปนอนบ้านพี่ไหมพี่อยู่คลองห้าอันก็เฮ้ยโอเคไปดิเพราะว่ามันระยะทางมันนิดเดียวเองวิ่งตรงอย่างเดียวก็ถึงเลิกกองสี่ทุ่มระยะทางอะครับจากกองไปบ้านพี่บิ๊กเท่ากับกองไปบ้านอั๋นอะคือ
เวอร์เวอร์เวอร์
จริงๆคือแบบมันคลองห้าแต่มันเป็นคลองห้าที่แบบปิ่มปิ่มปิ่มจะแบบหูไกลมากเอาง่ายๆคืออั๋นมานั่งคำนวณแล้วอะจากกองไปบ้านอั๋นนะอั๋นกลับบ้านดีกว่าจริงๆคือไม่ต้องไปนอนบ้านเขาแล้วเขาให้อั๋นนอนพื้น
กลับบ้านดีกว่า อ้าวผมบอกให้คุณนอนเตียงแล้ว
ฝนตก หมาเห่าทั้งคืนน้ำไม่ไหลไฟดับพาน้องไปลำบาก
พี่บิ๊กก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัว
มันเรื่องจริงมันแก้ตัวไม่ได้
จะให้ใจแก้ตัวอะไร มันเล่าขนาดนี้
นั่งจ่องอยู่บนเตียงบอก พี่ขอโทษ พี่ขอโทษน้อง
วันนี้นอนบ้านพี่ปะ
ไม่ต้องไม่นอน
คืออันเนี่ยเป็นคนชอบแหย่แหย่ไปเรื่อยแล้วแบบนั่งอยู่เงี้ยผมนั่งอยู่ของผมดีๆเงี้ยเวลาเขาแบบเขาเขินหรือเขาไม่มีอะไรทำนะเขาก็จะมือเข้ามาแล้ว
<laughs> ผมก็เอออย่างเงี้ยเหงาเหงาถ้าไม่สนิทคือเนี่ยเขาชอบ
มาแล้ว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 
เนี่ยเล่น คือเขาเขาเป็นเขาเป็นพี่ที่เล่นอย่างนี้ได้
ที่ผมพี่คุณนะเนี่ย
<laughs>
ผมบอกอ่าเล่นหัวแล้วขึ้นไปนั่งเลยไหมล่ะบนหัว
ไม่แต่คือมันก็ไม่ดีแหละมันก็ไม่ดีแต่ด้วยความที่ว่าเราสนิทกันมันก็เนี่ย
เออ เห็นไหม
คือตอนนั้นนะมันจะมีอ่า social distancing ก็คือเว้นระยะห่างแต่คืออันเนี่ยต้องห่างพี่บิ๊กไม่ได้เพราะว่ามืออันเนี่ยอยู่ไม่สุขแล้วอันเหงา
เหงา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 แต่ช่วงนั้นผมรักเขามากเลยนะตอนอยู่ที่กองอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขามีปลั๊กพ่วงไง
โถเหลือเชื่อ เหลือเชื่อรักผมมาปักพ่วง
คุณซื้อปลั๊กพ่วงได้ทำไมคุณไม่ซื้อพัดลม
<laughs> ผมว่าลมเขาที่ผมนั่งใกล้เขาเพราะผมจะพัดลมเขา พี่บิ๊กก็เป็นหนึ่งในพี่ที่อั๋นรู้สึกว่าสามารถที่จะปรับทุกข์ได้สามารถที่จะถามว่าเฮ้ยพี่ผมผมทำแบบนี้ดีไหมถ้าในกองอ่ะอั๋นเจอปัญหาอะไรส่วนใหญ่พี่บิ๊กก็จะเจอด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะมาร่วมกันแก้ปัญหาเราอยู่กับเขาเราไม่ต้องเกรงเราไม่ต้องเป็นอั๋นในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้อยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอั๋นในเวอร์ชันที่เป็นอั๋นจริงๆใช่ครับผม
ดีใจนะก็ไม่คิดว่าคำตอบเขาจะน่ารักขนาดนี้นะฮะจริงๆอั๋นเป็นคนเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนอาจจะเป็นคนคนขี้บ่นนะหมายถึงว่าดูเป็นคนแบบเด็กขี้บ่นนู่นนี่นั่นเงี้ยแต่เรารู้จักเขาเราจะรู้ว่าโอเคเขาเป็นคนแบบเนี้ยไม่มีอะไรหรอก
ไม่คือผมไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบก็จะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนอ่าอะไรอย่างนี้ใช่
สมมติผมถูกกระทำเขาก็จะเป็นเด็กไปร้อนแทนเราอะไรเงี้ยครับ
คือผมไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเอาเปรียบคนที่ผมรู้สึกดีด้วยรอบๆตัวแค่นั้นเอง
อืม ผมก็จะบอกเฮ้ยอั๋นพี่ไม่ชอบคนนี้แบบมันรังแกพี่
ผมก็เก็บไม่ต้องอะไรมากผมเก็บทันที เก็บเก็บตัวเองเนี่ยแหละจะไปยุ่งทำไม
เก็บตัวเองเก็บ ก็ยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับละครของเราสองคนนะครับก็จะมีกู้ภัยอาสารักนะครับแล้วก็ทานตะวันสีเพลิงนะครับซึ่งทานตะวันสีเพลิงเนี่ยตอนนี้ก็ได้ปิดกล้องแล้วเดี๋ยวรอ on air นะครับส่วนตอนนี้นะครับกู้ภัยอาสารักเนี่ยก็ on air อยู่นะครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ทางช่อง Ch7HD กด สามสิบห้า ครับ